สาม จัมเปยยะจริยา ว่าด้วยจริยาของจัมเปยยะนาคราช ยี่สิบ อีกเรื่องหนึ่ง ในการที่เราเป็นพญานาค ชื่อว่าจัมเปยกะ มีฤทธิ์มาก แม้ในการนั้น เราก็เป็นผู้ประพฤติธรรม เพียบพร้อมด้วยศีลวัตร ยี่สิบเอ็ด หมองูได้จับเราผู้ประพฤติธรรม รักษาอุโบสถ แล้วให้แล่นลำอยู่ ใกล้ประตูพระราชวัง ยี่สิบสอง หมองูนั้นคิดสีใด คือสีเขียวสีเหลือง หรือสีแดง เราย่อมเปลี่ยนไปตามความคิดของเขา แปลงกายให้เหมือนที่เขาคิด ยี่สิบสาม เราได้เนรมิตบก คือแผ่นดินให้เป็นน้ำบ้าง เนรมิตน้ำให้เป็นบกบ้าง ถ้าเราโกรธเคืองต่อหมองูนั้น ก็พึงทำเขาให้กลายเป็นเถ้าไปในพริบตา ยี่สิบสี่ ถ้าเราจะเป็นไปตามอำนาจจิต เราก็จักเสื่อมจากศีล เมื่อเราเสื่อมจากศีล ประโยชน์สูงสุดก็จะไม่สำเร็จ ยี่สิบห้า กายของเรานี้จงแตกไป จงกระจัดกระจายอยู่ณที่นี้ เหมือนแกลบกระจัดกระจายอยู่ก็ตามเถิด เราไม่ควรทำลายศีลชนี้แล จัมเปยะจริยาที่สาม จบ